ค่ะกลับมากับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ภาคต่อของ สิ่งที่ใช้แล้วประทับใจนะคะ และคิดว่าจะซื้ออีก อันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของเครื่องสำอางบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยนะ ก็ นี่คือกล่องเครื่องสำอางนะคะ ที่วันตั้งไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เป็นกล่องนี้ แบบนี้นะคะ กล่องนี้ก็ซื้อจากไดโซะค่ะ 60 บาทเอง วันว่ามันน่ารักดีอ่ะ มันเป็นสีชมพู แล้วก็เป็นกุหลาบข้างบนนะคะ ฝากล่องมัน เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่า สิ่งที่ใช้แล้วชอบ คิดว่าถ้าหมดแล้วจะซื้อใช้ต่อนะคะ แน่นอน อยู่ในนี้ค่ะ มาดูกันเลย ทีละชิ้นกันเลยนะคะ <coughs> ก็ชิ้นแรกนี่เลยค่ะ Body Shop The Face Shop นะคะ เป็นรุ่น Lovely Me X นะคะ อันนี้เป็นเบสม่วงนะคะ ไม่ใช่เบสเขียวนะ <coughs> ก็ เป็นเบอร์ 02 ค่ะ เบสสีม่วง ภาษาเกาหลีอ่านไม่ออก แต่มันมีตัวเลข 02 อยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นรุ่น Lollipop ทุกคนก็รู้จักกันดีนะคะ ว่ามันเป็นเบสที่ดี มากๆ แต่ว่าวันใช้สีม่วงไม่ใช้สีเขียว เพราะอะไรไม่รู้ ไปลองแล้วรู้สึกว่าสีเขียวมันสว่างไป ก็เลยเอาสีม่วงมาแทน ซึ่งมันให้ผลลัพธ์ต่างกันนะคะ สีม่วงนี่มันจะพวกแบบว่า ช่วยกลบรอยคล้ำอะไรพวกนี้มากกว่า แต่สีเขียวมันจะให้ความสว่างมากกว่าสีม่วงนะ ก็เกลี่ยได้ดีค่ะ เกลี่ยง่ายอยู่หรอกนะ ก็ทำให้ สีหน้าสีผิวบนหน้าเราเนี่ยสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ ชอบ ก็ราคามัน วันซื้อที่ช็อปมัน 200 กว่าบาท เดินไปไม่รู้เป็นอะไร จะไปซื้อของอะไรก็แล้วแต่ที่ถ้าไม่ได้ตั้งใจไปซื้ออะไปเจอจะต้องเจอช่วงที่เป็นโปรโมชั่นทุกครั้ง อย่างอันนี้วันก็ไปเจอตอนช่วงที่มันมีโปรโมชั่นมันลดราคาอยู่นะคะ ก็ลองแล้วก็เลยชอบแล้วก็เอามา เพราะว่าตอนนั้นมันดังมากๆเลยคือใครๆก็แนะนำเบสเขียวเบสเขียว แต่พอลองแล้ววันรู้สึกว่าเบสเขียวมันขาวไปสำหรับวันมันก็เลยเอาเบสม่วงมา แต่ก็ใช้ดีค่ะ ใช้ดีอยู่ ชอบมัน ควบคุมความมันด้วยนะ มันทำให้หน้าเราไม่มันมาก ควบคุมความมันได้ดีระดับหนึ่งเลย แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอ แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีสิว ไม่มีรอยสิวอะไรเงี้ย คือถ้าลงเบสอย่างเดียวแล้วใช้แป้งที่ผสมรองพื้นเลย ก็ได้ ไม่ต้องลง BB ไม่ต้องลงครีมรองพื้น เลยนะ ชอบ โอเคเลยค่ะ ต่อไปมาเป็น Foundation อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Collection 2000 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Ultimate Fix เป็นรุ่น 3 in 1 เลย มันมีทั้ง Foundation Concealer แล้วก็เป็นแป้งที่เป็น Finishing Powder ด้วยนะคะ แล้วก็มี SPF 15 นะ เบอร์นี้เนี่ยเป็นเบอร์ 01 Ivory ค่ะ ก็ให้ดูแต่ตัวเลขกันนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือมันไม่ยอมกลับด้านให้นะวิดีโอ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เปิดออกมา ก็จะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย และข้างล่างก็จะมีกระจกและพัฟให้นะคะ พัฟที่ให้มาก็นิ่มนะ แต่ว่า พอใช้ไปสักพักหนึ่งมันเป็นแบบเนี้ย มันขาด นะ ก็เก็บเอาไว้ลองอย่างนี้ไว้เฉยๆนะคะ เพราะว่าปกติก็ใช้มือเอา ในการลงรองพื้น ตัวนี้มันเนื้อมันนิ่มนะ มันปกปิดได้ดีระดับหนึ่งเลย ก็อย่าง รอยสิวอันเนี้ย มันเห็นชัด แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ลงตัวนี้นะคะ ทาแป้งอย่างเดียว มันเห็นชัด ลงตัวนี้แล้วปิดไม่มิด แต่ถ้าเป็นพวก รอยตรงเนี้ย หรือว่าตรงเนี้ยนะคะ บางๆอันเนี้ย ปิดได้โอเคเลย แล้วก็ถ้าอย่างตัวนี้ก็ลงคอนซีลเลอร์อื่นซ้ำอีกทีหนึ่งก็โอเค ใช้แล้วตัวนี้หน้าไม่มันนะคะ แล้วก็หน้าไม่หมองด้วยระหว่างวันนะ ใช้ดีมากๆ เนื้อมันจะเป็นแบบ ครีมข้นๆ แบบนี้นะคะ ขออภัย <laughs> สะอึกนิดหน่อย เป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะเป็น ข้นๆ ครีมๆ แต่พอเราลงแล้วเราวนแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบเนียนๆเหมือนแป้ง เพราะว่ามันมี finishing powder ผสมด้วยนะคะ ก็เกลี่ยง่ายอยู่นะ เวลาเกลี่ยที่หน้าเนี่ย เกลี่ยง่ายอยู่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ก็ให้มาในปริมาณ 8 กรัม ก็เยอะอยู่นะคะ ใช้ได้นานเลย วันใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้ใช้ทุกครั้งที่แต่งหน้า บางครั้งก็ใช้ บางครั้งก็ไม่ใช้นะคะ ก็ ใช้ไปเยอะแล้วนะ ก็ถ้าเกิดหมด ก็จะซื้อใหม่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะลองในหลายๆสีสีอื่นๆบ้างนะ แต่ว่าใช้ดีจริงๆ เป็นสินค้าราคาถูกที่ใช้แล้วประทับใจอยากที่จะซื้อใหม่ มาใช้อีกนะคะ ตัวนี้ ต่อมา ลืมบอกราคาตัวนี้ ไม่รู้ราคานะคะ เพราะว่าแม่ซื้อมาให้ไม่ทราบราคา แต่ว่ายี่ห้อนี้ในอังกฤษไม่แพงค่ะ อยู่ใน Boots นะคะ Drugstore เลย ต่อมาค่ะ เป็นแป้ง แป้งตัวนี้เลยค่ะ วันมี2สีนะ 2เบอร์เลย อีกเบอร์หนึ่งอยู่ในกระเป๋านะคะ ก็อันนี้เป็นเบอร์ 105 เบอร์บรอนซ์นะคะ ตัวนี้เป็น Sleek Make Up นะคะ Press Powder สุดเป็นรุ่น Superior Cover มาในปริมาณ 12 กรัมนะคะ อันเนี้ยมันเป็นสีเข้ม แม่ซื้อมาให้ ไม่ทราบราคา สีมันเข้มมาก นี่ค่ะ เปิดมาเป็นกระจกและเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้ สีมันเข้ม มันเข้มกว่าผิววันเยอะเลย ถ้าทาเนี่ย โอ้โห <coughs> เงาะป่าเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า มันเป็นแป้งที่เป็นเนื้อ matte วันก็เลย เอามาใช้เป็น bronzer แทน แล้วมัน work มากนะ คือสีมันโอเคเลยอะ่ะ มันเป็น bronzer ได้ดีมาก วันก็เลยเปลี่ยนจากเป็นแป้งเนี่ยมันเป็น bronzer แทน เพราะว่าถ้าเป็นแป้งเนี่ยคงเข้มกว่า ผิวเยอะเลยนะคะ มันจะออกเป็นโทนแบบ ส้มๆ อิดๆ นิดหน่อย แต่ว่าปัดแล้วมันไม่หลอกนะ คือเราใช้ทีละนิดทีละนิดแล้วบิ้วขึ้นอย่างเงี้ย สวยมาก ชอบมาก ชอบอะชอบ นะคะ ส่วนอีกเบอร์นึงเนี่ย เป็นสีที่ เข้ากับหน้า เพราะว่ามันเป็นสีแป้งอะนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 468 สีบิสกิตค่ะ ก็จะอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางติดตัวตลอดเวลาเลยนะคะ รุ่นเดียวกันเป็น Pressed Powder เหมือนกัน มีแผ่นพัฟมาให้แบบนี้ด้วย ฮิตแพนไปเยอะแล้วนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ อ๋อติดนิ้วอันเก่า นี่ เห็นไหมคะว่า แทบจะไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ เพราะว่า มันเข้ากับสีผิวได้ดี มันตรงกับสีผิววันมากเลยอะแล้วก็ทาแล้วอะหน้าเนียน หน้าแบบ สวยอะ <laughs> คือไม่ใช่ว่าเราสวยนะ คือทาแล้วอะมันทำให้เราสวยขึ้น มันเนียนไปกับสีผิวแล้วมันก็ไม่ drop ไม่หมองระหว่างวันนะคะ แล้วก็หน้าไม่มันด้วย อย่าง ถ้า แต่ว่าก็มี touch up ระหว่างวันนะ แต่ว่าแค่รอบเดียวเท่านั้นเอง สีไม่หมองนะคะ ไม่ได้ทำให้หน้ามัน ควบคุมความมันได้ดีโอเคเลยนะ ชอบมาก ถ้าหมดแล้วก็จะโทรให้แม่ซื้อมาอีกนะคะ แต่ว่าก็คงจะอีกสักพักหนึ่งแหละ เพราะว่ามันมีตลับสำรองมาด้วยนะคะ แม่ซื้อมา2ตลับเลยสีบิสกิตนะคะ ก็ใช้กันไปอีกยาวเลยค่ะ ต่อมายังคงเป็นแป้งอยู่นะคะ อันนี้เป็น Revlon ค่ะ แม่ซื้อมาให้อีกเช่นกัน แต่รุ่นนี้ในเมืองไทยมีแน่นอนนะคะ Revlon Color Stay เป็นแป้งพัฟนะ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงเริ่มแหบแล้ว คงเดี๋ยวสักพักจะต้องรบกวนเจ้ารีแลกคูม่าข้างหลังนะคะ น้ำอยู่ข้างหลังนั่นเอง อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ แต่จะเปิดยากกว่า Sleek หน่อย อ่ะ เปิดออกแล้ว เปิดขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกระจก แล้วก็อันนี้เป็นกระจกใส ที่ไม่ได้ส่องนะคะ เปิดมาจะเป็น แบบนี้นะคะ เป็นแป้ง และข้างล่างก็จะ เป็นพัฟมาให้ เป็นพัฟบางๆแบบนี้นะคะ วันใช้แป้งแล้ว แต่ว่าวันไม่ได้ใช้พัฟเขานะ เพราะว่าวันมีพัฟต่างหาก เป็นพัฟหนาๆ ราคา 20 บาท ยี่ห้อไดซี่อะไรสักอย่างหนึ่ง มันใช้ดี ก็เลยวันใช้อันนั้นไม่ได้ใช้แป้งพับ ไม่ได้ใช้แผ่นพับที่เขาให้มา เนื้อแป้งเนียนละเอียดมาก แล้วก็ ควบคุมความมัน ทำให้หน้าเด้ง หน้าใสอยู่ได้ทั้งวันเลย ถ้าเทียบกับ Sleek นะ สีเนี้ยจะทำให้หน้าเด้งกว่า เพราะว่าสีมันขาวกว่าเจ้า Sleek แต่ถ้าเรื่องควบคุมความมัน พอๆกันค่ะ พอๆกันเลย ควบคุมความมันได้ดีเยี่ยมพอกันเลยนะ อันนี้สี เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือ Sleek ตรงนี้นะ และนี่คือ Revlon Revlon จะขาวกว่านะคะ แต่พอลงบนหน้าแล้วมันไม่ได้ขาวลอยนะ แต่ว่ามันทำให้หน้าแบบดูเด้งดู bright ขึ้น แล้วก็ long lasting ได้เหมือนกัน คือถ้า touch up ก็แค่รอบเดียวเท่านั้นเองนะคะ ชอบมาก ก็ถ้าหมดแล้วก็จะซื้ออีกนะคะ ซื้อเองในเมืองไทยนี่แหละ เพราะว่า เมืองไทยมีแน่นอน เพราะว่าเคยเห็นนะ กล่องแบบนี้นะ ที่เมืองไทย ต่อมาค่ะ เป็นบรัชนะคะ จาก Sleek นั่นเอง ก็แม่ซื้อมาให้ นั่นเองนะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ตลับนะคะ วันมีสี 5 สี นี่คือหน้าตาของมันนะ เปิดมาเป็นแบบนี้ค่ะ มีกระจกและเป็นตัวผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นสี Coral เบอร์ 933 นะคะ มันจะออกเป็นแบบ น้ำตาลอิดๆหน่อยนะ นี่คือสี Coral ค่ะ สีแจ่มชัดมาก อ่ะ อีกรอบหนึ่ง สีสวย สีชัดมาก ปัดแก้มก็โอเคเลย ดูแบบมีเลือดฝาดนิดๆ หรือจะเอามาทำเป็น bronzer ก็ได้ แล้วเราก็ใช้สีชมพูหรือสีอื่นที่อ่อนกว่าเป็นปัดแก้ม สีนี้สวยค่ะ สี coral ต่อมาสีที่2นะคะ เป็นสี pomegranate เบอร์ 923 นะคะ สีทับทิม นี่ค่ะ สีนี้จะออกเป็นสีม่วงนะคะ ออกม่วงๆพลัมๆมากกว่านะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ แปรง นี่เลย สีก็ชัดเจนเข้มข้น นิ้วดีกว่า นี่เลยค่ะ สี pomegranate สีสวยมาก คือ Sleek ที่วันมีทุกสีสวยหมดเลย ชอบมากเลย สีที่3ค่ะ สีเบอร์ 936 สี Pixie Pink นี่จะเป็นสีชมพูแบบชมพูชมพูเลยนะ เท่าที่วันมีที่ชมพูที่สุด เป็นชมพูแบบนี้นะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ สีชมพูสวยมากอะ คือถ้าแบบคนไหนที่เป็นสาวหวานเนี่ยน่าจะชอบสีนี้นะ คือขนาดวันไม่ใช่สาวหวานวันยังชอบเลยนะ สีที่4ค่ะ สีเบอร์ 921 นะคะ สีซุด ซุดนี่ไม่แน่ใจว่าแปลว่ารกแกะหรือเปล่านะ อันนี้ค่ะ จะเป็นสีออกแบบ เป็นสีคล้ายๆกับสีแป้งทาหน้าเลย สำหรับตัวนี้เนี่ย ทา มันจะอ่อนมาก มันจะเข้มกว่าสีแป้งนิดหน่อย นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดทาแบบให้ดูเป็นธรรมชาติ ก็สีนี้คือธรรมชาติที่สุด นี่เลย สวยมาก คือเม็ดสีมันแน่นนะ โอเค สีที่5ค่ะ สีที่5คืออันนี้ อยู่ในกระเป๋า ตอนนี้ใช้อยู่ สี Flushed นะคะ เบอร์ 935 นะ เป็นสีแบบนี้ค่ะ จะออกเป็นน้ำตาลม่วงๆ โทน undertone สีน้ำตาลนิดหน่อย แดงๆม่วงๆนะคะ สีสวยเหมือนกัน สีเข้มชัดเจน แบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ สีนี้เลย สีมันจะคล้ายๆกับสี pomegranate แต่ว่า pomegranate เนี่ยมันจะมีความม่วงมากกว่า ม่วงออกชมพูมากกว่า ส่วนอันนี้มันจะเป็นออกน้ำตาลแดงมากกว่านะคะ แต่สีสวยทั้ง5สีเลย ชอบมาก ปลื้มสุดๆนะ สีมันเม็ดสีแน่น นั่นคือเหตุผลที่ชอบ และถ้าหมดก็จะโทรสั่งแม่อีกนะคะ ต่อมาค่ะเป็นลิปสติกบ้าง ลิปสติกแน่นอน Revlon นะคะ Revlon วันมีทั้งหมด2สีด้วยกันนะ ก็พกในกระเป๋าสีหนึ่ง เป็น Super Lustrous เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น matte เบอร์ 012 สี Sky Pink นะคะ จะเป็นสีแบบนี้ จะเป็นแท่งสีเงินนะ นี่คือลิปสติก สีชมพู นี่เลยค่ะ สีชมพูชมพู แล้วก็เข้ากับไอ้เจ้า Pixie Pink ด้วยนะ ส่วนอันที่2ค่ะ เป็น Super Lustrous แต่อันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ สี 130 Rose Velvet นะคะ อันเนี้ยจะสีใกล้เคียงกับสีปาก คือทาแล้วเนี่ย สีมันเข้มกว่าสีปากหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง นี่เลย แต่สวยมันดูแบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นี่นะคะ สีนี้นั่นเอง เม็ดสีชัดเจนเลยเห็นไหม สีสวยมาก แล้วก็เข้ากับสี pomegranate ด้วย ชอบคือเนื้อมันนิ่ม ทาแล้วปากไม่แห้ง ไม่ลอก ไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็อยู่ทนนาน ชอบสุดๆ ชอบจริงๆ ต่อมาค่ะ เป็น อายแชโดว์บ้าง ใกล้จะหมดแล้ว 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าหมดแล้วซื้อใหม่แน่นอน เป็นอายแชโดว์ทั้ง2อันเลยนะคะ อันนี้เป็นของ Wet n Wild Color Icon นะคะ อันนี้เป็นสี Comfort Zone 738 นะ สีเห็นไหม ชัดเจนแจ่มแจ้ง หลายๆคนมี หลายๆคนฮิตแพนไปแล้วบ้าง บางคนซื้อตลับที่2ที่3แล้ว แต่วันยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าหมดแล้วซื้อใหม่แน่นอน สีสวยมาก เดี๋ยววันจะลองให้ดูสัก2สี เอาสีนี้แล้วกัน สีชัดเจนนะ เอาตรงไหนดี สีสวยนะคะ ทาบนเปลือกตา อีกสีหนึ่ง อ่ะ อันนี้ สีฝั่งสีเขียว ก็เขียวนะ สวยดีนะคะ ชอบ คือมัน ไม่ต้องลง eye base ก็สีก็อยู่ติดทนนานแล้วเม็ดสีชัดเจนนะที่สำคัญราคาถูกนะคะ แต่ว่าถ้าจะซื้อก็ต้อง มั่นใจว่าร้านที่เราซื้อเนี่ย เป็นของแท้นะคะ ซื้อออนไลน์ นะ ซื้อในเน็ตสิ ไม่ใช่ออนไลน์ ซื้อในเน็ตนะคะ อันนี้ 350 บาท นะ แต่ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ต่อมาชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ Eye Shadow Sleek อีกเหมือนกัน วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของ Sleek หลายอย่าง product ของ Sleek เป็นเนื้อด้านๆนะคะ แบบนี้ เลอะเขอะแล้วด้วย ก็นี้เป็น IDY รุ่น สี 601 นะคะ All Neutral ข้างในเป็นสีนี้ค่ะ อันนี้แม่ซื้อให้ มาจากอังกฤษโดยตรง ซื้อใน Superdrug เลยนะคะ สีสวย สีโทนแบบธรรมชาตินะ ไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษนะ อันนี้สีขาวสุดเลยนะคะ และนี่สีดำสุด แสงไฟมัน กลางวันพอดีเลยนะ จะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวลองสีให้ดูสีนี้เลยแล้วกัน อันนี้มันจะออกดำๆม่วงๆนะคะ เม็ดสีชัดเจนนะ ใช้ได้ อีกสีหนึ่ง สีนี้แล้วกัน สีนี้เป็นสี shimmer ค่ะ มันมี shimmer และ matte ผสมกันนะ สีสวย ชัดเจนแจ่มแจ้ง ราคาถูก ตลับนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ถึง500อะ ตลับเนี้ย ประมาณ300 400ประมาณนั้นนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทย แต่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่แน่นอน นี่แหละค่ะ ก็ เป็นสิ่งที่ใช้แล้วดี ใช้แล้วจะต้อง ซื้ออีกแน่นอน ถ้าเกิดว่าหมดแล้วต้องซื้ออีกแน่นอนนะคะ ก็อยู่ใน กล่องนี้นะ ใช้ประจำ พวกนี้คือจะใช้ สลับกันไป บางทีก็ ใช้ Sleek บ้าง บางทีก็ใช้ Wet n Wild บ้างนะคะ สลับกันไป ส่วนแป้งก็บางทีก็ Sleek บางทีก็ Revlon นะคะ แล้วก็สีแบบ ก็เป็นของ Sleek ทั้งหมด 5 ตลับก็เปลี่ยนสีกันไปในแต่ละวัน แต่ว่าก็ นี่แหละค่ะ เป็น Product ที่ใช้แล้วชอบประทับใจ ถ้าหมดซื้อใหม่แน่นอนนะคะ ในหมวดของเครื่องสำอาง ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ก็วิดีโอนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะ 20 นาทีกว่าๆนะคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ ขออภัยสำหรับคุณภาพกล้อง คุณภาพเสียง และคุณภาพของคน รีวิวนะคะที่อาจจะพูดบางช่วงอาจจะเงียบหายไป บางช่วงตะกุกตะกักพูดผิดพูดถูกนะคะ เป็นคนที่ถ้าพยายามพูดเร็วๆแล้ว จะพูดผิดจะพูดลิ้นพันกันนะ คือพยายามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ บางทีเร็วมากแล้วมันสมองเราคิดไปแล้วว่าจะต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้แต่ปากเราพูดไม่ทันนะคะ ก็เลยพูดผิดพูดถูกแบบนี้ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ยังไงก็ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ ว่าไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไง และจะพยายามปรับปรุงนะคะ ยินดีรับทุกคำแนะนำค่ะ แล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้านะคะ ซึ่งคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ เพราะวันนี้ทำหลายวิดีโอแล้ว ยังไงก็ Thanks for watching. See you guys later next video in not soon but not far. Bye.